สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำขนมปุยฝ้ายค่ะ เป็นขนมนึ่งนะคะ ฟูๆหอมๆนุ่มละลายในปากเลยล่ะค่ะ แป้งเนื้อฟูหน้าแตกสวยมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ แล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ เอาไว้ทำกินหรือทำขายในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะค่ะเนื้อขนมฟูนุ่มมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะเราไปดูวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีแป้งเค้กน้ำตาลป่น น้ำเย็น ไข่ไก่ ผงฟู เอส พี สีผสมอาหาร และกลิ่นมะลิค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะร่อนแป้งค่ะ แป้งเค้ก สองร้อยยี่สิบ กรัม จะร่อนแป้งเค้กกับผงฟูรวมกันนะคะ ร่อนสองรอบค่ะ ผงฟู หนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ ร่อนรอบแรกค่ะ การร่อนแป้งจะทำให้ขนมเนื้อฟูแป้งเบาขึ้นเนื้อขนมจะเนื้อฟูขึ้นนะคะ ร่อนรอบที่สองค่ะพอร่อนเสร็จแล้วก็นำไปใส่ในโถผสมนะคะ จิ๊บจะใช้เครื่องผสมแป้งนะคะ ใส่ลงไปในโถเลยค่ะ แล้วใส่น้ำตาลป่น สองร้อย กรัม น้ำเย็น หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ไข่ไก่เบอร์ เอ็ม หนึ่งฟองค่ะ เอส พี แปด กรัมค่ะ พอใส่ทุกอย่างลงไปรวมกันเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะใช้หัวตีตะกร้อนะคะ คนทุกอย่างผสมให้เข้ากันดีค่ะ กันแป้งฟุ้งกระจายค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ จิ๊บจะตีด้วยความเร็วต่ำ หนึ่งนาทีค่ะ พอครบหนึ่งนาทีนะคะ จิ๊บจะปาดขอบอ่างหรือโถผสมนะคะ สักหนึ่งรอบค่ะเสร็จแล้วจะตีด้วยความเร็วสูง สิบ นาทีค่ะพอครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ จิ๊บจะตีด้วยความเร็วต่ำอีก สองถึงสาม นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะ จิ๊บก็จะใส่กลิ่นมะลิลงไปค่ะ เศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา ทีนี้ก็ตีให้ครบ สาม นาทีค่ะ พอครบแล้วแป้งขนมปุยฝ้ายของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เนื้อแป้งก็จะข้นหนืดค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเนื้อแป้งประมาณนี้เลยนะคะ ตามภาพเลยค่ะ พอตีเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้จิ๊บก็จะไปตั้งซึ้งเตรียมนึ่งแล้วเลยนะคะ ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ ในหม้อซึ้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จิ๊บจะแบ่งทำเป็นสองสีค่ะ จิ๊บจะเอาสีขาวใส่ในถุงบีบเลยนะคะ จะใส่ประมาณหนึ่งในสี่ของแป้งค่ะ ที่เหลือนะคะ จิ๊บจะใส่สีแดงค่ะ ให้เขาเป็นสีชมพูค่ะ สีความเข้มของสีนะคะ ก็ตามความชอบเลยค่ะ ค่อยๆใส่เอานะคะ ว่าเราชอบสีเข้มหรือสีอ่อน นี่ค่ะ พอผสมเสร็จแล้วก็ใส่เพิ่มลงไปได้ค่ะ ถ้าเข้มเกินไปแล้วจะลดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆใส่ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเวลาเรานึ่งแล้วสีเขาจะเข้มขึ้นด้วยค่ะ ทีนี้ก็จะใส่ถุงบีบค่ะ แล้วจิ๊บก็จะนำไปบีบใส่ในถ้วยกระดาษจีบนะคะ เบอร์สองแปดหนึ่งหกค่ะ ใส่สีชมพูประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ทีนี้จิ๊บก็จะใส่สีขาวนะคะ บีบลงไปหนึ่งชั้นค่ะ ค่ะ ก็บีบไปให้หมดเลยนะคะ ทุกถ้วยเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะใส่สีชมพูด้านบนอีกหนึ่งชั้นค่ะ สีนี้ก็ตามความชอบเลยนะคะ ใส่เป็นสีส้ม สีเขียว สีฟ้าก็ได้ค่ะ หรือสีขาวก็สวยดีนะคะ ค่ะ พอบีบลงไปหมดแล้วนะคะ สูตรนี้จะได้ประมาณ สิบแปด ถ้วยค่ะ ทีนี้ก็เตรียมนึ่งได้เลยค่ะ น้ำของเราก็จะร้อนแล้วนะคะ ตอนแรกใช้ไฟแรงนะคะ พอปิดฝาหม้อเสร็จแล้วก็เบาไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ จิ๊บจะนึ่ง สิบสาม นาทีนะคะ นี่ค่ะ พอ สิบสาม นาทีผ่านไปค่ะ ขนมปุยฝ้ายของเรานะคะ ก็แตกทุกชิ้นสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากให้หน้าของเขาแตกสวยนะคะ บางคนนะคะ อาจจะใช้ไม้จิ้มฟันจุ่มน้ำมะนาวกรีดหน้าของเขานะคะ ให้เป็นกากบาทนะคะ ก่อนนึ่งบางทีจิ๊บก็ทำก็ไม่ค่อยแตกต่างกันค่ะ จิ๊บเลยลดขั้นตอนลดความยุ่งยากนะคะ นี่ค่ะ พอนึ่งเสร็จแล้วนะคะ นำไปพักไว้บนตะแกรงให้เย็นนะคะ พอเย็นเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำใส่กล่องหรือใส่ถุงนะคะ เพราะว่าถ้าเอาตากลมไว้นะคะ หน้าขนมจะแห้งค่ะ ขนาดของถ้วยก็ตามชอบเลยนะคะ นี่จิ๊บใส่ถ้วยถ้วยจีบประมาณนี้ค่ะ เล็กๆกำลังน่ารักนะคะนี่ค่ะ เนื้อขนมด้านในนะคะ จิ๊บจะดึงกระดาษออกนะคะ นุ่มฟูเบาอร่อยมากๆเลยค่ะ ฟูนุ่มเนื้อเนียนละเอียดมากเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ